สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาลุคเท่มาก
ถูกต้องเลยสาวสวยของเราตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
เออ โอ้ทำหลายอย่างมากลูกสาว
รายการประมาณ สิบแปดราย
ไม่รายการมาเท่าไหร่
<laughs> พิธีกรก็เป็นน่ะ
ร้านน่ะ
ทำร้านด้วยเปิด
ทำร้าน
ร้าน
ร้าน
ร้านอะไรคะพี่สุ
ด้วย
ร้านบ้านสุนารีค่ะ ก็ขายอาหารเป็น
ค่ะ
local food ของโคราช
อาหารอีสาน
แน่ๆมีปลาร้าแน่นอน
อยากไปชิมเลยอ่ะ
แน่นอนปลาร้าแซ่บๆนัวๆมีหมดนะคะผัดหมี่โคราชอะไรอย่างเงี้ย
นี่โหพูดแล้วน้ำลายไหล
นี
ไส้กรอกโค่ราชอะไรอย่างเงี้ยมีจ้ะ
ค่ะอยู่ร้านเองหรือเปล่า
แต่แหม
ก็
ทำไมเราถึงไม่ได้กลิ่นปลาร้าเลยอะคะ
ค่ะ
เอ้
หอมเนอะ
ยอันนี้มันก็มีเคล็ดลับนะ
นี
อ่า
ลูกสาว นี่ไง
่
Madame fin สิจ๊ะ
อ่า
ตอนนี้เราเป็นตัวช่วยของคุณแม่นอกจาก
ค่ะ อืม
ทำให้ไม่มีกลิ่นปลาร้าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เราเข้าครัวอยู่ครัวตลอดเวลาเนี่ย
พี่สุทำเองทุกอย่าง
ทำให้มีเสน่ห์ด้วยนะจ๊ะขอบอกก่อน
อ๋อพี่พี่สุเป็นแม่ครัวเองทำเอง
อืม
ใช่ค่ะทำอาหารเองทุกอย่างเลย
ด้วย
คือกลิ่นช่วยให้เรามีเสน่ห์ได้
อ๋อ
อย่างที่พี่สุบอกนะ
ค่ะ
ใครไปใครมาเดินผ่านก็อุ้ยหอม
คือพอทำอาหารเสร็จออกมาเจอลูกค้าตัวก็ยังหอมอยู่
ใช่ลูกค้าก็แบบเออมาถ่ายรูปกอดโน่นนี่นั่น
ขอถ่ายรูปใช่
เออ
ใช่ไหมอยู่ที่บ้านก็แหมนอกจากลูกและสามีต้องกอดเราด้วยอะไร
ค่ะ
อ่า
อย่างเงี้ย ก็ใช่ไหมออกข้างนอกก็ต้องเจอแฟนคลับ
จริงจริงจริง
เจอลูกค้าบางทีก็ไปคุยธุรกิจเรื่อง
ค่ะ
เออ
จริง
ส่งปลาร้าโน่นนี่นั่น
สำคัญพี่
นี่แหละ
บางที
ตัวเออตัวก็ต้อง
ถ้ากลิ่นเราโอ้โหแม่ค้าขายปลาร้าแต่แบบว่ากลิ่นเป็นปลาร้าก็ไม่ไหวนะ
กินปลาร้าไม่ได้
ไม่ได้เนาะมันก็เลยเพิ่มเสน่ห์ตรงนี้
เราก็ต้องให้มีเสน่ห์ใช่
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้
คือขนาดทำในครัวออกมากลิ่นยังหอมอยู่เลยอ่ะ
หอมอยู่เลยนะยู
นี่ดูสิ
พี่สุขาหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะมีหลาย ๆ กลิ่นแล้วมีกลิ่นออกใหม่ด้วยเหรอคะ แล้วตัวนี้คือ
อ๋อ อันนี้เป็นรุ่นคลาสสิกปกติเลย
รุ่นคลาสสิ
อ่า
อันนี้คลาสสิก
กเดิมนี่ไงที่เราเคย
เดิมๆเลยนะคะ ต้องบอกว่า
สามกลิ่น
หอมมาก
สามกลิ่นเนี้ย
ชอบมาก
ดำแดงเขียวเนี่ยนะคะก็เลย
อืมอืมแล้วก็ผสมกันได้
อ่า
ผสมได้ด้วยพี่สุชอบมาก คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็ฟังจากจากน้องๆที่เป็นดาราที่เขาไป talk ในรายการที่พี่
ที่เขาเคยลองใช้ค่ะ
ใช่ พี่แล้วก็รับเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เดี๋ยวหอมเดี๋ยวหอม
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
น้ำหอมมาดามฟิน
อย่างนี้กลิ่นไหนบ้างที่พี่สุใช้กลิ่นไหนบ้างคะ
ค่ะ
คือจริง ๆ พี่อ่ะใช้ทุกกลิ่น
อ่า
ใช้ปนกันได้ใช่ไหมพี่
นะแม้แม้แต่ไอ้รุ่นใหม่ที่ออกเป็นช่วงซัมเมอร์พี่ก็ใช้ แล้วมัน
ใช่มัน
mix กันได้ต้องบอกว่า
ค่ะ
เออ
เป็นน้ำหอมของเป็นแบรนด์ของคนไทยที่ราคาแตะต้องได้ คือหัวน้ำหอมมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
จากฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ได้ได้รับการรับรองจากสมาคมอิสลาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ติดทน
อยู่นาน
หอมทั้งวันเลย
นาน
ขอลองหนุนลองดมสีดำ
ค่ะ
เห็นบอกว่าติดทนนาน
อันนี้เซ็กซี่ หนูฉีดสมมติว่าอันนี้นะคะสีเขียวหนูฉีด
ค่ะ
ก็จะเป็นกลิ่นของหนูพี่สุฉีดสีเขียวเหมือนกันก็จะเป็นกลิ่นของพี่
อ่า
ไม่เหมือนกันเออ
ซึ่งไม่ซ้ำกันของใครก็จะเป็นกลิ่นคนนั้น
จริงจริง
ซึ่งหอมมากลองลองได้เลย
หนูชอบสีแดงสีแดง
คลาสสิกเนี่ยจริงๆ
มาก
สีแดง
ไม่ได้มารายการเรานานแล้วนะ
อยากได้แล้วพี่ส
จริง
ุ
รุ่นคลาสสิกที่หลายๆคนถามถึงหรือหลายๆคนใช้อยู่แล้วหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มานานแล้วพี่สุขอโปรแบบเด็ดๆเลย
วันนี้มีโปรมาฝากเด็ดๆเลยนะคะปกติน้ำหอมมาดามฟินสองขวดราคาเกือบ สามพัน บาทนะคะแต่วันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะท่านผู้ชมที่สั่งซื้อตอนนี้จะแถมให้อีกขวดหนึ่งก็คือเป็นสามสามขวด
ได้สามขวด
สามขวดแบบนี้
นี่เลย
ค่ะ
เลย
นะคะแล้วแค่นั้นยังไม่พอนะคะโลชั่นดอกไม้อีกสามหลอดเนี่ย
ชอบอันนี้ฉันดอกไม้
แถมให้ไปเลย
หลอดใหญ่มาก
หลอดใหญ่มากแล้วบอกว่า
หลอด
ทาโลชั่นก่อนแล้วฉีดน้ำหอมจากหอม สิบสอง ชั่วโมงเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
นาน ติด
นานมากและติดทนมากเป็นน้ำหอมเป็นโลชั่นที่
จริง
และบำรุงผิวด้วย
อ๋อเหรอ
ทั้งหมดเนี่ยเกือบ หกพัน แต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอดนะคะ แอดฟินเก้าหกนะคะ
ค่ะ
เท่ากับซื้อ สอง แถม สี่ นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอด ฟินเก้าหกนะคะ
ฟิน เก้าหก นะวันนี้แถมเยอะมาก
ได้นี่เลยทั้งหมดหกชิ้นนี่เลยนะคะ น้ำหอม สาม เลยแล้วก็โลชั่นอีก
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ไม่ถึง สองพัน ได้หมดนี้เลย
ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ที่สำคัญคือโลชั่นก็คือหลอดใหญ่มาก
มากอย่างเงี้
หอมมาก
จริง
ย
เอาจริงๆ คือชอบตรงไหนรู้ป่ะของมาดามฟิน คือการที่มัน mix ได้หลายๆกลิ่นนี่คือทา
ใช่ mix กันไป
นี่คือ
mix กันมานะโอ้โห
นี่บูมเนี่ยฉีดน้ำหอมสามกลิ่นโลชั่นอีกสามเข้าไป
สามกลิ่นสนุกนะ เราสนุกมากนะใช้มาดามฟินแล้ว
แปลว่าเจ็ดวันไม่ต้องมีเจ็ดขวด
ไม่ซ้ำ
ค่ะ
แต่ว่ากลิ่นไม่ซ้ำ
กลิ่นไม่ตีกันด้วย
ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ
ค่ะ
ขอโปรอีกทีได้ไหมคะพี่สุขา
ก็ ค่ะ มาดามฟินนะคะสองขวดราคาเกือบ สามพัน นะคะ วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะท่านที่สั่งสั่งซื้อผ่านรายการตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
รับฟรีไปอีกหนึ่งขวดเลยนี่นะคะสามขวดนี้
เป็นครบสี
แถมโลชั่นดอกไม้อีกสามหลอด
ได้เลยอ่ะ
ทั้งหมดเกือบ หกพัน แต่ว่าจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า ไลน์ แอดมี at sign ข้างหน้าฟินเก้าหกจ้า
ได้สาม
โอ้ดี
เคล็ดลับ
กลิ่นนะ
อ่า
ของพี่สุสดชื่นสดใสตลอดนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่สุขา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะหอม
mix ไป mix มานี่คือได้กลิ่นใหม่ทุกวันเลยนะ
หอมมากหอมมาก
ขอบคุณด้วยนะคะ ชุดพิธีกรสวยๆนะคะ จาก Mister Fish ค่ะ แล้วก็เครื่องประดับนะคะจาก Attention ค่ะ
วันนี้นะคะสี่สาวพร้อมด้วยพี่สุลาไปพร้อมกับความหอมเลยค่ะพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หอมจริง